ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Kim oO ศูนย์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ moment เล่นเกมกับพี่ part สองนะครับ ซึ่ง
สวัสดีครับ
เกมที่เราจะมาเล่นนั่นคือเกม Stickman Party เราจะมาเล่นโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับ สองคน ฮิมจะเล่นกับบอทด้วยนะ มันจะได้สนุกขึ้น
เล่นเล่นเล่นกับบอทด้วยก็ได้
โอเคครับ เราจะมาเล่นกับบอทนะครับ อืม เอา เหมือนเก้าด่าน ซึ่ง random กันครับ อันนี้ไม่ได้เลือกนะครับ ปกติผมจะเลือกเพราะไปเล่นกับเพื่อน ซอมบี้เยอะจัง ผมเป็นสีฟ้านะครับ พี่ผมเป็นสีแดง ส่วนสีเขียวกับเหลืองคือบอท
เอาไก่ยังไม่เข้าแล้ว
ไก่ เข้ามาหน่อยจี้ โอ้มีเสียงฟาร์มด้วย ตอนนี้ผมได้ไก่น้อยกว่าพี่อีก ต้องแย่งกัน ชิงไก่ มากระจุกกันตรงนี้แหละดี อยู่หน้าล้าวพอดีเลยพิมครับ ขอ ขอ ตัวนี้นะคิมขอ
ไก่อยู่ไหน
no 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 no
แล้วทำไมบอทมันไม่เคลื่อนที่
เออ รอบนี้เสมอกันทุกคนนะครับ บอทมันรอไก่มันมาหาอยู่ไง ถ้าเราวิ่งมันจะ ไล่มันจะแบบ มันจะหนีเราอะมันต้องให้หลายๆคนมาต้อน ผมเป็นสีฟ้าแล้วก็พี่ผมเป็นสีแดงเออผมบอกไปนะ
อันนี้ด่านอะไร
เป่าซอมบี้ ห้ามโดนซอมบี้กิน ถ้าโดนกินฮิมก็จะกลายเป็นซอมบี้แล้วก็ไล่ตามคนอื่นได้
อ่าเยี่ยมไปเลยฮะ
<laughs> อย่าขอร้อง อย่าไล่น้องคิม
อ๋อ
<laughs>
เอากลายเป็นลูกทีมชนะทั้งนั้น
แต่ฮิมไปไล่โดนสีเขียวไม่ก็เหลืองก่อนอะฮิมไปไล่โดนสีเขียวก่อน ว่าสีเขียวมันมาตัดหน้าน้องคิมคือแบบนี้ฮิมครับวีน้องคิมเอ้ย
อ่าใหม่มาแล้ว
ใครได้ไก่ก่อน <laughs> ไม่ฮิมได้เกือบน้อยสุดแล้วอะ เกมต่อไป เกมต่อไป ต่อไป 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 เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ใช่ว่าฮิมตกเองนะ คือผมได้ที่โลจำได้เกมนี้จำได้ไหมน้องคิมเคย แบบชิดขอบแต่ว่าน้องคิมเข้ามาได้สองสามรอบแล้วน้องคิมก็ชนทีมออก
อืม นะอีกแล้วเหรอ
มันเจอสามรอบจ้ะ เฮ้ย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 น้องคิมควรไปอยู่ตรงที่ที่มันมีคนเยอะๆคิมครับเรามาช่วยกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้เฮ้ย
วัด
คิมครับลมของยายคิมกับน้องคิมมันเป่าเข้าหากัน น้องคิมก็บอกเดี๋ยวไงว่าอย่ามาทางนี้ไม่งั้นเราตายคู่ อืม
อีหยังเนี่ย
มันมีตัวซอมบี้มาด้านหลังฮิมด้วยไงช่างเถอะน้องคิมจะแก้มือรอบหน้าเพราะว่าแรนจำได้แรนดอมเจออีกหนึ่งรอบ เฮ้ยครับเรามาอยู่ชิดๆกันแล้วไง อืม อืม อืมอ้าวเฮ้ยอ้าว เย่ผมรอด ตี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  อ้าวฮิมได้แซงน้องคิมไปแล้วเหรอโธ่ สีเหลืองด้วยน้องคิมแพ้บอท
เฮียกดไม่ขึ้นนิ้วเฮียด้านไปแล้ว
นิ้วพี่ผมด้านครับความจริงน้องคิมกดขึ้นนะแต่ว่าน้องคิมไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาแล้วสีเขียวมันอยู่ตรงนั้นพอดีโธ่ นี่มันก็ยังแซงน้องคิมได้อยู่นะ เกมสุดท้ายจะเป็นไดนาไมต์นะคะ นี่พิมครับสะบัด สะบัดสะบัดสะบัดเราจะได้เยอะขึ้นคูณสอง ไม่ก็อาจจะเป็นคูณสาม ให้เราสะบัดนะครับมันจะได้เยอะขึ้น ดีดีดี ดีดีดีผมแซงพี่ได้แล้ว ตอนนี้ผมอันดับหนึ่งคู่กับสีเหลือง ด่านสุดท้ายครับไดนาไมต์ เฮ้ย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  โอ้สีเขียวมันผลักน้องคีมาทีมทีมช่วยผลักสีเขียวด้วย ทีมครับไปผลักสีเขียวเลยผลักสีเขียว เย่
อ่า
เฮ้ยสีเขียวมันผลักน้องคิมตกอ่ะ
ผู้ชนะคือบอทฮะ
บทชนะ ขณะนี้ความยาวคลิปอยู่ที่หกนาทีมันสั้นไปไหม
ก็ไม่สั้นไปหรอกถ้าครึ่งชั่วโมงมันจะยาวไป
หมายถึงประมาณสิบนาทีอะ เอาอีกสักเกมหนึ่ง
ฮะ
ประมาณสิบสองนาที ผมว่าผมจะเอาอีกหนึ่งรอบครับ แรนดอมกันอีกนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะสั้นไป เกมผี เฮ้ย เย่ได้ของใกล้ตัวโอ้ย ก็เลยชีสกับผัก ผักผัก เฮ้ยยิมได้แซงนะฮิมไปแล้วของมันอยู่ไกลอ่ะ <laughs> มีปัญหากับบอท เดินชนกัน เอ้ย เพียงครับพิมว่ามันแย่งของกันได้ไหมแบบแย่งจากจานคนอื่นอะ
ไม่น่าได้นะ
ไม่ได้ มันเสียเวลาเสียเวลาเฮ้ยออกไปไอ้สีเหลืองออกไปฉันจะไปเอาชีส สิบสี่ สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ เก้าแปด เจ็ดหก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง ผมเป็นสีฟ้านะครับเออผมบอกไปรอบที่สามแล้วนี่นะเฮ้ยช่างเถอะ แล้วก็เสียงผมในชีวิตจริงกับในไมค์มันไม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ย ที่มันสต
พอไปแล้ว
อ้าว เดินเลยเดินเลย โอ้ ฮิมกำลังร้องไห้ หรือเปล่า ฮิมฟังอะไรอยู่ ฟังอะไรอยู่
ฟังเพลง
เพลงอะไร
อันนี้เกมอะไรเนี่ย อ๋อ อ้าว
เฮ้ย อย่ายิงฉันอย่ายิงฉัน
What the
อือหือ อือหือกากา อือหือยังรอดครับยังรอดยังรอด อะ คิดว่าชนได้ซะอีก ฮิวฮิวฮิว ยิง ฮิว ยิงเอือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงน้องฮิมขอร้องอย่าเพิ่งยิงนะครับน้องฮิมจะไม่แกะ
ฮะมันสะท้อนได้ด้วยเหรอ
กระสุนตัวเองยิงโดนตัวเองซะงั้น ทีมครับ
เฮ้ยยังไม่จบ
ยังไม่จบ
เวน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 
ทีมครับอย่าโดนสีเขียวอย่าโดนสีเขียว
แล้วมันจะโดนเมื่อไหร่แล้วมันจะจบเมื่อไหร่
จบจนกว่าทุกคนจะเลือดจบจนกว่าจะมีคนเลือดหมดสามคน คนที่สี่จะไม่หมด คนสุดท้ายที่หมด เฮมเก็บได้ทีละรอบนะ โธ่ อยากแก้ตัวอะ เดี๋ยวเฮมครับเราสามารถเพ้นได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้
ช่างเถอะ เดี๋ยวอาจจะมี part สี่ part ห้านะครับเพราะเฮมเรียนพิเศษเสร็จแล้ว
วัด ใช่เหรอ
มาแย่งเห็ดของฉันใช่ไหมเจ้าสีเหลือง ไอ้เขียว เฮมครับเห็ดอันนี้น้องคิมขอขอขอ เฮ้ยอย่าทุบฉัน ไอ้เขียวไอ้เหลือง ฉันจะแก้แค้น เห็ดทองคำ เห็ดทองคำ เห็ดทองคำ
โอเคไม่โดนเลย
ตีเพื่อน ตีบอท บอทช่างน่าสงสารเสียจริง ให้ฮิมนิ้วด้านใช่ไหม ให้ฮิมนิ้วด้านใช่ไหมเลยตีไม่โดน เดี๋ยวฮิมขอเห็ดสีแดงหน่อยมิง
เห็นสีแดงจริงๆด้วย อ่าแล้วก็กลายเป็นบอทชนะ
อ้าวแล้วผลสรุปเฮมได้น้อยสุดรองลงมาคือน้องคิมเฮมครับ เมื่อกี้เฮมรู้สึกยังไงเฮมกำลังจะทุบเห็ดสีทองแล้วชนะน้องคิมแล้วเชียวแล้วก็เสมอกับน้องคิมอ่ะน้องคิมทุบเฮมแล้วคิมก็ไปทุบเห็ดสีทอง
เกมอะไรอ่ะ ยิงรัวได้ไหมมีกำหนดลิมิตไหม
ไม่ได้มีกำหนดกระสุนอยู่ แล้วก็มันจะเอียงไปเอียงมาไม่ชอบเลยเวลามันเอียงไปเอียงมา กระสุนหมดต้องเติมพลังต้องเติมกระสุน ตอนนี้แต้มน้องคิมกำลังนำอยู่เลยน้องคิมเก็บสีแดงได้เยอะ โอ้ไม่โดน โดนโดน ไม่โดนฮะ โดน โดนโดนโดน โดนแบบเฉียดๆด้วย เฮมครับกดรัวแล้วหมดไหม กดรัวแล้วหมดไหม ดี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  ดีดีดี ท ถ้า paint จะเป็นยังไงครับ ไม่ paint ได้ด้วย โอเคปล่อยให้มัน paint ไป เผื่อต้องการจะวงกลมอะไรพวกนี้
อะไรกัน อ๋อ มันอยู่ในหน้าจอ Paint น้องคิมออกจากหน้าจอ Paint
เอาออกแบบนี้เอง
อ่าให้คนกันกัน
โธ่ จบกัน แพ้เพราะว่าเพ้น ด้วย จบกันแล้ว ไม่น่าเลย คลิปยาว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาทางฉัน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 นี่ครับ เราควรอยู่ใกล้ๆกันทำไมนะเห็นครับมันน่ากลัวมันร้อน ชิดมุมดีกว่า ชิดมุม <laughs> ชิดมุมเป็นความคิดที่ดีมากเลย
ไม่ดี
เอาเฮ้ยโดนดัก เออโดนดักสองทางหนีไม่ได้ไม่น่าชิดเลย ไม่ไม่น่าชิดเลยแล้วยังกลัวเดินต่อไปแล้วมันมา โธ่ ทีมหนีทันอะ
จบยัง ยัง
เกือบ เฉียดโดนแฮะ
ฮะ
ตายไปแล้วไอ้เขียว เฮ้ยกระสุนมันเริ่มน้อยแล้วเฮ้ยแล้วยังยังไม่รู้จะฮิวไปทำไมอ่ะ โอเคฮิวก็ได้ แม่นมากเลยฮิมครับพี่ฮิมแม่นมาก ฉันสู้มันได้เอ้ยครับแป๊บมือลืม ฮิมครับ ได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะแป๊บฮิมครับตอนนี้อย่าเพิ่งสู้กันฮิวกันก่อน
สงสารน้องคิมมีฮิวเยอะกว่า
สามเออ เฮ้ย เอ้ย อือหือแม่นมากเลยฮิมครับฮิมคือเทพเจ้าแห่งความแม่นเฮ้ย ที เอ็น ที ที เอ็น ที อือหืออือหือ ฮิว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 ยิง เอ้ย ขอร้อง เฮ้ย อุ้ย นึกว่าไม่รอด
เฮียไม่มีกระสุน
ฮิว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 แล้วก็ยิง ยิง ที เอ็น ที อือหือ การสู้รอบนี้มันน่าตื่นเต้นโคตรเลย เก็บกระสุนไม่ทัน
เอายิงโดนตัวเอง หมายความว่ายังไง
มันยิงโดนตัวเองได้นะ ไม่คิมรีบฮิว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 ยิง ยิง
อืม
นานมากเลยกว่าจะจบ ตอนนี้หัวใจผมเต้นรัวไปหมด ตื่นเต้นมากเลยอะ
อ่า
ก็ถือว่าการเล่นแบบนี้มันดีกว่าการที่ผมไปเล่นคิงดอมแบบเงียบ ผมเงียบมากเลย เอ๊ะ เอ๊ะ กดไม่ได้ โธ่ น้องยังไม่ได้แต้มเลย ใครจะกดก่อนก่อนจะได้แต้มก่อน โธ่เห็นคนอื่นกดก็นึกว่ากดได้ โธ่ น้องยังศูนย์อยู่เลย มัน ต่อยังไม่ได้เลยสักแต้ม
จบยัง เย่
เย้
เท่ากัน
เย้ ขณะนี้ความยาว
ความยาวคลิปอยู่ที่
สิบเจ็ดนาทีขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม
จนจบ
กด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ
แค่นั้นแหละฮะจบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ